Day.
วัน
Monday.
วันจันทร์
Tuesday.
วันอังคาร
Wednesday.
วันพุธ
Thursday.
วันพฤหัสบดี
Friday.
วันศุกร์
Saturday.
วันเสาร์
Sunday.
วันอาทิตย์
Month.
เดือน
January.
มกราคม
February.
กุมภาพันธ์
March.
มีนาคม
April.
เมษายน
May.
พฤษภาคม
June.
มิถุนายน
July.
กรกฎาคม
August.
สิงหาคม
September.
กันยายน
October.
ตุลาคม
November.
พฤศจิกายน
December.
ธันวาคม
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ